สบายดีเด้อจ้าพี่น้องกะทักทายสบายดียามแลงๆเด้อ สิมาเฮ็ด อาหารแลงคือเก่าจ้ามื้อนี้ กำลังซอยหมักแตง สิผัด หมัก ผัดแตงกวาใส่ไข่ ให้เด็กๆกิน แล้วก็สิเฮ็ดเมนู หนึ่งผัก แจ่วปลาแดกเด้อมื้อนี้ หนึ่งดอกแค กับหนึ่งยอดข่าหน่อข่า อันนี้เราซอยแตง ซอยแตงไว้ สิมาผัดใส่ไข่ไก่ เอาตอนแบบตามใจเจ้าของเลย ตอนใหญ่ๆ ผัดกรอบๆเอามาล้าง ผัก ซื้อหมักแตงมาแต่ตลาด แล้วก็มี ต้มหน่อไม้ไผ่น้ำตำแจ่วปลาแดกแซ่บๆกินกับต้มหน่อไม้ แล้วก็อันนี้สิต้มข้าวอาหารคุณแม่ ต้มข้าวให้คุณยายมีหมู แล้วก็หมูยอ ตอนนี้เราหนึ่งผัก สุกหรือยัง ยังไม่
มันมันบ่เห็นหน้าผากเจ้าแหละ
เห็นนะผักจะปะ
เจ้ายืนในหันน่ะ
บอก
เออ
ต่างกล่องเอาโหมีตากล่องเนาะ หนึ่งข่ากับดอกแค คอยไปอีกดิ
ตอนเจ้ายับเข้ามา
เว้นสบะ ตากล้อง <laughs> บ่ได้ใส่ตากล้องพี่น้องเอ้ยต่างกล้องเอา บ่ได้ใส่ตากล้อง ถ้าพักสุกก่อน เอาเสียดยังก่อน สิผัดหมักแตงหรือว่าสิต้มข้าวเอาข้าวให้คุณแม่ แล้วหมอหน่อยไปล้างเลยนะ ต้มข้าว แตงหวานหวาน เครื่องที่เราซื้อมาแต่ตลาด ซื้อหมูมาตอนหนึ่ง ก็ซื้อผัก ซื้อหน่อไม้ต้ม ซื้อหมักแตง เปื่อยแล้วบ่ เปื่อยแล้ว หนึ่งดอกแค่กับหนึ่งยอดค่ะเอาน้ำใส่ไปเลย
น้ำกิน
ฮึบ ว้าว
เจย
ลด
ขึ้นเอากระไผ่แน่นะกูลืมกระไผ่อยู่เทิง เจย กระไผ่ บอนบอนพอกดโมง มึงไว้ขางโมง
ปาด เต็มเลยจ้า ยังหอนๆ นี่ หนึ่งดอกแค่ ดอกแค่ที่เราเก็บมาจากสวนในบ้าน กับยอดขา ยอดขาเป็นซื้อมาจากตลาด เราก็สิมาจีหมักพริกแล้วก็ตำแจ่วปลาแดก อาหารมื้อนี้ เราสิมาเตรียมต้มข้าวให้คุณแม่ก่อน แกงสีพัดแตงให้เด็กๆ ก่อนสีพัดก็หยามกินสิเบิดแล้ว <laughs> ต้มข้าวให้คุณแม่ก่อน เอาหมูลงไป ใส่ข้าว ข้าวแม่นดาวอันต้มข้าวที่เฮาหุงสุกแล้วเด้อ จ้า มันจังสุกไว ข้าวลงไปเลย ไฟแห้งๆจะสิไหม้หอนหูหมอเฮา ว่ามีแครอทในตู้ ฮอดบ่ บ่ได้มีซ้ำ เลยบ่ได้แครอทใส่มื้อนี้ มีแต่หมูยอแล้วก็หอม เนื้อหมูใส่แต่ผักหอม ข้าวมันเป็นก้อน สิพัดหมักแตงใส่ไข่ค่ะกินไหม กินไหม อืมมาต้มข้าวปลาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย จะหน่อยจะสิมาเอาหมูยอแล้วก็เอาหอมลงก็แล้ว ปลาให้หมอเดือดอีกจักหน่อยก่อน ตะกล่องไปเอาไข่มาเด้อสองหน่วยตะกล่อง อืมอาหารแลงคุณแม่มื้อนี้ บ่ได้ว่าแต่คุณแม่แหละหนูก็สิกินนำคุณแม่คือกันในต้มข้าว <laughs> คิดอยากนะสดร้อนๆนะจักว่าแซ่บ นี่ปลาผักหมอไว้ก่อน หน่อยจังมาปรุงรสต่อโอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะ อาหารคุณแม่ วันนี้คุณแม่ก็ไปหาหมอแต่ว่าเขาไปสวย บ่แม่นสวยแหละไปตอนบ่ายไอ้บ้างเอ้ยปานีพาไป ก็เลยบ่ได้กวดหยังหลายเพิ่นอยากเป็นวินก็มีแต่หมอกะจัดยาให้กวดความดันให้บ่ได้กวดเลือด มื้อนี้ก็มาต้มข้าวให้เพิ่นกิน คุณแม่ก็อ่อนๆแอนๆอยู่จ้า ต้มข้าวของคุณแม่ก็สุกแล้วจ้าเป็นตาแซ่บแท้อันนี้ บ่มีสีอันนั้นปานใดบ่ได้ใส่แครอทคันใส่แครอทก็สิมีสีสันกว่านี้จ้า ใส่หมูยอแล้วก็ใส่เนื้อหมูเนื้อหมูแม่นเฮามาซอยแล้วเฮาก็มาสับสับสับ เป็นเนื้อหมูสับจ้าต้มข้าวของคุณแม่ นี่อาหาร
เรือเล็กเนาะมัน
อุ้ย
ไฟแต่แล่น
อันนี้จะเป็นอาหารแลงของพวกเฮาคุณแม่แม่นเพิ่น
เลย
กินแบบคาร่ำเด้อเพิ่นบ่ได้กินแบบบ่ได้กินหวานกินเค็มกินเผ็ด กินแบบจืดๆอันนี้จะเป็นหนึ่งหน่อข่าแล้วก็ดอกแค อันนี้จะเป็นผัดหมักแตงใส่ไข่ของเฮาอาหารเด็กๆอันนี้พี่น้อง แซ่บอยู่เด้จ้าก็สิคิดเมนูนี่ออกเป็นเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งเลยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บก็เลยมาลองเฮ็ดกินเบิ่งก็แซ่บคือขืดอยู่เด้ อันนี้จะเป็นต้มหน่อไม้ไผ่จ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้อาหารแลงเฮาก็แล้วแล้ว